เราอ่ะได้รับการว่าจ้างมาช่วยสูสารใช่ไหมเขาช่วยสูสารได้แล้วมันก็ฟินิชไงจริงๆแล้วพวกเราอ่ะอยากเข้าร่วมปฏิบัติการกับโกลเด้นฟลเวอร์อ่ะใช่นะแต่เองทำไมเดินเร็วจังละ,น,ะนี่ตะเองฟังเขาก่อนสิอย่ารีบไปหน่อยนะให้พวกเขาไปด้วยนะตตะเองเนาะนพวกก็ไม่เกะกะหรอกเนาะจรงหรอหพวกแกโอ้โหดูถูกกันเนี่ยอะก็ได้ ไม่มียางอายดูเล็ดเก็บหน่อยสิทำอะไรไม่เข้าท่าเลยเฮ้ยกีดการอะไรโอ้โหตัวเองอะไรกันเนี่ยใหญ่งน้นเลยเราจะเอามันไหวไหมเนี่ยเฮ้ยมึงเราจะเอากูวัดไม่เยิน พวกมึงมาทำอะไรกันเนี่ยมึงไม่กลัวหรืองไงถ้าทางพวกมึงคงจะเป็นกระเทยต่างทินแล้วสิท่าใช่เพราะจะเป็นกระเทยแถวนี้เนี่ยแค่ได้ยินฉายากูก็ขี้ร่ากันหมดแล้วรู้ไหมฉายากูอะไรเฮ้ย<อ>พวกมึงบอกสิว่าฉายากูคืออะไรนี่คือขนาดกระดุมมันยังเอาไม่อยู่ ของมึงก็เปในเก๊กขวางคลองมาแล้วนะอึดอัดไหมเนี่ยอีกกระเทยฟันเหยินเนี่ยกูจองนอกนั้นโคื่นมึงจัดการกันไปเลยตาสบายเว้ยไปไปยางยาจะทับอะไรเขาแผลก่ากูยังไม่หายเลยจะโดนก็ไปอีกตายเลยหน้าแล้ว น,นี้ด้วยคุณทำไม่ถูกอ่ะก็ะเผยไปขี้บนหลังคาบ้านมนเรื่องไงไปบ้านไป่มาเข้าอย่าล้อตัวเองยอมยอมมันเถอะอย่าดิ้นนะยิ่งดิ้นยิ่งอักเซ็เวลามันเสร็จแล้วเดยวจะหาวานหันตระเข้ให้เฮ้เอามาทำไมกีฬาเอามาสมานตุก